แฟนผีรอเฮ อัพข้อเสนอใหม่ขอซื้อโอนาน่าจากงูใหญ่แล้ว เดเคอามาแล้วโพสต์อีโมจิปริศนาแฟนๆทายว่าอาจจะได้ทีมใหม่แล้วนะเนี่ยโอนาน่าไปใครจะมาสื่ออิตาลีตีข่าวยานซอมเมอร์คือตัวแทนที่อินเตอร์มิลาน ไหนบอกไม่ซื้อแล้วเรอัลมาดริดเปิดตัวอาด้ากูแลเด็กเทพตุรกีเรียบร้อยชไวน์นี่บอกกวาร์ดิโอลาเป็นเหตุให้ฟุตบอลเยอรมันเปลี่ยนไปดราม่าในวงการฟุตบอลไทยที่ตอนนี้เป็นประเด็นจากการให้สัมภาษณ์ของนายกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง เริ่มต้นเรื่องเล่าล้มบอลกันที่ข่าวดีของแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังรอคอย นั่นคือการเดินหน้าอัพข้อเสนอใหม่เพิ่มเป็น 45 ล้านยูโรพ่วง add-on อีก 5 ล้านยูโร ให้อินเตอร์มิลานเพื่อพิจารณาแลกกับการปล่อยตัวอันเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูชาวแคเมรูน โดยข้อเสนอก่อนหน้านี้ของแมนยูไนเต็ดอยู่ที่ประมาณ 45 ล้านยูโรแต่โดนปฏิเสธกลับไป ถึงอย่างนั้นการเจรจาก็ดำเนินต่อไปและพวกเขาได้ยื่นข้อเสนอใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม้ว่าค่าตัวดังกล่าวจะยังต่ำกว่าที่อินเตอร์มิลานต้องการอยู่ที่ 60 ล้านยูโร อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวอ้างว่าข้อเสนอในระดับ 55 ล้านยูโรก็เพียงพอเพื่อให้การย้ายทีมนั้นเกิดขึ้น และดีลนี้ก็ดูมีความเป็นไปได้ด้วยดี ซึ่งกาเซต้าเดโลสปอร์ตสื่อในแดนอิตาลีก็บอกว่าทุกอย่างขยับเข้าใกล้การปิดดีลกันมากขึ้น เอริกเทนฮากกุนซือของแมนยูไนเต็ดได้ติดต่อหาโอนาน่าเอง ซึ่งเป็นลูกน้องเก่าที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเพื่อพูดคุยเรื่องการให้เขาย้ายมาร่วมทีม ก่อนที่จะออกเดินทางไปทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกา ข้ามมาที่ดาบิดเดเคอายอดนายทวารชาวสเปนิชที่ตอนนี้กลายเป็นผู้เล่นฟรีเอเจนต์แล้วหลังจากหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาเคลื่อนไหวสร้างความงุนงงอีกครั้ง เมื่อโพสต์อิโมจิรูปนักมายากลหนึ่งวันหลังจากเพื่อนร่วมทีมปีศาจแดงเริ่มกลับมาซ้อมปรีซีซั่นว่ากันว่าเดเคอาพร้อมลดค่าเหนื่อยของตัวเองจาก 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่จนแล้วจนรอดสโมสรก็ยังไม่ยอมต่อสัญญาใหม่กับเขา ซึ่งหลายสื่อเผยว่าแมนยูต้องการเล่นแง่ และต้องการลดค่าเหนื่อยของเขาลงมาให้เหลือ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ก่อนหน้านี้เดเคอาเคยออกมาโพสต์ปริศนาแล้วหนึ่งครั้งเมื่อปลายเดือนมิถุนายน เป็นรูปอิโมจิคนหาว ซึ่งถูกตีความได้ว่าเขารอการต่อสัญญาใหม่อย่างยาวนานหรือเปล่า ล่าสุดเดคาก็โพสต์อีกครั้ง และโพสต์เป็นรูปอิโมจินักมายากลสร้างความงุนงงให้กับทุกคนว่าเขาต้องการจะสื่ออะไร ความคิดเห็นจากแฟนบอลต่างๆ คาดเดาไปต่างๆ นานา บางก็ว่าหมายถึงที่เขาเตรียมกลับมาแมนยูไนเต็ดหรือเชื่อว่าเขาอาจจะเป็นสตาร์คนต่อไปที่ย้ายไปสู่ดินแดนซาอุดิอาระเบีย หรือเรื่องทั้งหมดมันคือเรื่องตลก ถ้าต้องเสียโอนาน่าไปแล้วอินเตอร์มิลานจะดึงใครมาล่าสุดฟราบิซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังรายงานว่าอินเตอร์มิลานเตรียมดำเนินการหานายประตูคนใหม่ถึง 2 คน ตอนนี้เขาพูดคุยกับอนาโตลี ทรูบินของชัคตาร์โดเนตส์และยานซอมเมอร์แห่งไบเยิร์นมิวนิกแล้ว โดยเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาได้เข้าพูดคุยกับเอเย่นของทรูบินผู้รักษาประตูวัย 21 ปี ในลีกยูเครน ซึ่งทรูบินเป็นเด็กปั้นของชัคตาร์โดเนตส์และลงเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้ว 94 นัดทุกรายการ ได้โชว์ฟอร์มเด่นให้กับทัวร์นาเมนต์ทีมชาติในยูโร U21 ครั้งล่าสุด และเหลือสัญญากับสโมสรแค่ถึงปีหน้าเท่านั้น รายงานจากอิตาลีระบุว่าทูบินมีค่าตัวราวๆ 10 ล้านยูโร และอินเตอร์มิลานจะยื่นข้อเสนอภายหลังได้ข้อสรุปเรื่องโอนาน่า ซึ่งในวันเดียวกันโรมาโนอัปเดตอีกครั้งว่าอินเตอร์มิลานเปิดการเจรจากับยานซอมเมอร์นายทวารจอมหนุ่มวัย 34 ปีของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกโดยซอมเมอร์เพิ่งย้ายจากกลัดบักมาร่วมทีมอาริอันส์เมื่อฤดูกาลก่อน และเป็นมือหนึ่งแทนมานูเอล นอยเออร์ที่บาดเจ็บ พร้อมกับช่วยทีมป้องกันแชมป์บุนเดสลีกาได้สำเร็จผู้รักษาประตูชาวสวิตเซอร์แลนด์รายนี้เหลือสัญญากับบาเยิร์นถึงปี 2025 แต่ก็พร้อมย้ายออกไป โดยมีการคาดกันว่าอินเตอร์จะต้องจ่ายเงินค่าตัวประมาณ 5 ล้านยูโร อินเตอร์เล็งที่จะจัดทั้งซอมเมอร์และทูบินเข้ามาเป็นแพ็คคู่ด้วยเงินจากการขายโอนาน่า เพราะว่าตัวเก๋าอย่างซามีฮันดาโนวิชก็มีข่าวแล้วว่าจะไม่ต่อสัญญา ส่วนอเล็กคอร์ดัสมือ 3 ก็อำลาทีมไปแบบฟรีๆทำให้ทีมของซิโมเน่ อินซากิเตรียมเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในฤดูกาลนี้ ข้ามฟากมาที่ลาลิกาสเปนกันบ้าง ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดยืนยันบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญาอาดากูแล ดาวรุ่งจากเฟเนบาชีวัย 18 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยกูแลเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดคนหนึ่งของยุโรป จากที่ก้าวขึ้นมาทำผลงานกับเฟเนบาเช่รวมถึงประเดิมสนามกับทีมชาติตุรกีชุดใหญ่ไปแล้ว เขาเป็นข่าวกับหลายทีมชั้นนำของยุโรป โดยมีบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดเป็นตัวเต็งคอยแย่งนักเตะ ซึ่งกูแลใช้เวลาตัดสินใจอนาคตของตัวเองในสัปดาห์นี้ และสุดท้ายก็เลือกย้ายมาที่ซานติอาโกเบอร์นาเบว รายงานจากมาก้าบอกว่าค่าตัวของกูแลอยู่ที่ 20 ล้านยูโร และมีโบนัสที่อาจจะทำให้ค่าตัวของเขาขยับเป็น 30 ล้านยูโรในภายหลัง กูแลจะเดินทางเข้ารับการตรวจร่างกายในวันนี้ ก่อนจะเปิดตัวและแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชนในฐานะนักเตะใหม่ ซึ่งเขาอายุเพิ่งครบ 18 ปีไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่ก็ลงเล่นให้กับทีมชาติไปแล้ว 4 เกม และยิงประตูแรกให้กับตุรกีได้แล้วเมื่อเดือนที่แล้ว สถิติที่ผ่านมากูแลยิงไป 6 ประตูทำไป 7 แอสซิสต์จากการลงสนาม 35 เกมกับเฟเนบาเช่ในฤดูกาลที่ผ่านมา และพาทีมจบรองแชมป์ ซึ่งสถิติดังกล่าวทำให้กูแลกลายเป็นผู้เล่นที่มีส่วนร่วมกับประตูมากสุดเมื่อเทียบกับนักเตะรุ่นเดียวกันที่เล่นในลีกตุรกีและ 5 ลีกหลักของยุโรปเลยทีเดียวบาสเตียน ชไวน์สไตเกอร์ อดีตกองกลางคนดังวิเคราะห์ว่าทีมชาติเยอรมันมีปัญหาในช่วงหลายทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมา เพราะการเข้ามาของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่บาเยิร์นมิวนิกเมื่อปี 2013 แล้วมันเกี่ยวกันยังไงเรื่องนี้ชไวนี่วิเคราะห์ว่าสาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้อินทรีเหล็กเยอรมันแชมป์โลกเมื่อปี 2014 ต้องตกรอบแบ่งกลุ่มหนแรกในปี 2018 และร่วงยูโร 2020 ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ขณะที่ผลงานในฟุตบอลโลกที่กาตาร์เมื่อปลายปีก่อนก็ไม่ผ่านการเล่นถึงรอบน็อกเอาท์เลย เริ่มมาจากที่บาเยิร์นมิวนิกเริ่มแต่งตั้งโจเซฟ กวาร์ดิโอลามาคุมทีมเมื่อปี 2013 โดยชไวนี่กล่าวว่าเอาละสำหรับทีมชาติเยอรมัน ฟุตบอลโดยรวมนั้นค่อนข้างซับซ้อนนะ ผมคิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงมากมาย ตอนที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาเขามาอยู่ที่บาเยิร์นมิวนิกตอนที่เขาเข้ามาที่ประเทศนี้ ทุกคนเชื่อว่าเราต้องเล่นฟุตบอลแบบนี้ เช่น การจ่ายบอลสั้นๆ อะไรแบบนั้น มันเหมือนว่าเราสูญเสียคุณค่าของตัวเองไป ผมคิดว่าประเทศส่วนใหญ่เมื่อมองมาที่เยอรมัน มองว่าเราคือนักสู้ ที่สามารถวิ่งได้ไม่มีหมด จนหยดสุดท้ายหรืออะไรแบบนั้น ความแข็งแกร่งแบบนั้นในช่วง 7-8 ปีที่ผ่านมา เราลืมเรื่องนี้ไปเสียหมด เราเอาแต่โฟกัสเรื่องการเล่นฟุตบอลสวยๆงามๆนั่นคือเหตุผลหนึ่งเราเอาแต่โฟกัสที่การเล่นฟุตบอลบนพื้นสวยงามมากขึ้นนั่นคือเหตุผลหนึ่งที่เราลืมตัวตนของเราไป ปิดท้ายที่ข่าวดราม่าในวงการฟุตบอลไทยที่ตอนนี้เป็นประเด็นจากการให้สัมภาษณ์ของนายกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมวงการกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยตอนนี้ลามยาวไปไกลถึงการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วครับโดยก่อนหน้านี้บิ๊กอ๊อดพูดกับสื่อว่ารัฐบาลไม่ให้การสนับสนุนฟุตบอลเท่าที่ควรจนป่านนี้ยังหาที่ดินสร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติไม่ได้ผิดกับเวียดนามที่รัฐบาลให้การสนับสนุนโดยบิ๊กอ๊อดกล่าวว่าดูอย่างเวียดนามปีหน้าเขาเตรียมใช้งบก้อนเดียวกันสร้างศูนย์ฝึกอีก3แห่งแล้วทำไมเขาทำได้ล่ะก็เพราะรัฐบาลเขาสนับสนุนไงแต่รัฐบาลเราไม่เคยให้การสนับสนุนจริงจังเลยมีแต่เราให้ประสบความสำเร็จแล้วก็เกณฑ์ไปเข้าทำเนียบค่ารถก็ยังไม่ให้เลยด้วยซ้ำก่อนไปซีเกมบอกอยากได้เงินเท่าไหร่ว่ามานี่ซีเกมจบไปเป็นเดือนแล้วสมาคมยังไม่ได้รับเงินสักบาทต้องสำรองจ่ายออกไปก่อนซึ่งเงินนี้มันสามารถหมุนกลับมาใช้ให้กับสโมสรได้ไงล่าสุดดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยได้ออกมาโต้ถึงเรื่องนี้ทันทีว่าไม่เป็นความจริงเพราะที่ผ่านมาสนับสนุนสมาคมไปกว่า300ล้านอย่างปีล่าสุดก็เกือบ90ล้านอีกโดยดร.ก้องศักดิ์กล่าวว่าหากจะบอกว่ารัฐบาลไทยไม่สนับสนุนสมาคมกีฬาฟุตบอลถือว่าไม่จริงหากดูสถิติแล้วตัวเลขการจ่ายเงินสนับสนุนให้กับสมาคมในช่วงปีที่ผ่านมามีไม่ต่ำกว่า300ล้านบาทเงินดังกล่าวก็ได้ถูกใช้ไปเพื่อพัฒนาระบบตั้งแต่ระดับเยาวชนไปจนถึงอาชีพส่วนปี 2566 จ่ายไปแล้วเกือบ90ล้านบาทรัฐบาลและกกท.พยายามที่จะทำงานและสนับสนุนสมาคมกีฬาฟุตบอลเต็มที่มาโดยตลอดไม่ว่าใครจะมาเป็นนายกสมาคมไม่ใช่ว่าพอชนะแล้วรัฐบาลจะเชิญแค่มาถ่ายรูปกกท.ยินดีและพร้อมจะคุยกับสมาคมกีฬาฟุตบอลเพื่อทำงานร่วมกันเชื่อว่าในการทำงานหากสมาคมและรัฐบาลเดินกันไปคนละทางจะยิ่งมีปัญหาอย่างแน่นอนรอติดตามกันครับว่าดราม่าของวงการกีฬาฟุตบอลจะจบลงอย่างไรนะครับและนายกสมาคมคนต่อไปจะเป็นบิ๊กอ๊อดคนเดิมหรือไม่